<laughs> 对，我们刚醒。<noise> <noise> <noise> หีเรืองตาแล้วค่ะง่วงค่ะง่วงหรอจะเจ๊ตนตื่นจะวันสองสามหรึ่ง้าคามานของเด็กหินคนนี้ลหล้ำลึกไปเลยยะ

เบื่อแล้วเบื่อเบื่อปีละป่ะ